ครับสวัสดีครับ FC สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ปี 2568 ทุกท่านครับ นี่ก็เอามาให้ดูตามคำสัญญาแล้วกันเนาะ นะครับ มาดูนิดนึง นะดูพิมพ์ครับ <coughs> นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะ เป็นหน้าตาครับมีคราบดินกองที่ไม่ออกเนาะติดแน่นครับล้างไงก็ไม่ออกเหมือนกันแน่นตึ๊บเลย ดูกระหนกครับดูซุ้มม้วนครับมีการชำรุดเล็กน้อยครับดูเนื้อครับ มาทำคลิปไปดูเต็มๆนิดนึงครับตรงนี้มีรอยชำรุดเล็กน้อยครับ เนื้อดอกพิกุลครับ สีเนื้อดอกพิกุลครับ กำแพงเพชรซุ้มกอซุ้มใหญ่ นะครับ ดูคราบดินกองนี่ไม่ออกจริงนะ แน่นมากๆ เนี่ยสดมากครับผมล้างหลายรอบแล้วล้างไม่ออกเนาะ ให้ดูแบบเต็มสภาพแบบนี้แล้วกันนะครับไม่ทำให้มันเก่า ให้ดูแบบธรรมชาติมากที่สุด นะครับ <coughs> นี่ก็กระหนกยังเห็นชัดครับ นะครับ มือไม้เขี้ยวขอก็เห็นครับดินกองเริ่มปัดไปเรื่อยๆเนาะ สัดส่วนกระหนกอาจจะเป็นกระหนกต่ำ ซอกแขนลึกมากครับลึกตามระเบียบเลย เนื้อจัดจ้าน
ที่สายวัดเขาอ้อแล้วจึงนำเหรียญรุ่นแรกมาแจกจ่ายในงานศพของหลวงพ่อดำในปีพุทธศักราช
จะเห็นเม็ด ส่วนผสมอยู่นะครับนี่ครับ
เหรียญเป็นเหรียญรูปทรงเสมาด้านหน้าเหรียญเป็นรูป
ใบหน้าก็ยังมีคราบดินกองประกอบปิดอยู่เนาะปากก็มีการสึกเล็กน้อยครับ ให้ดูเต็มๆนิดนึงครับ <coughs> ให้เอาไว้เป็นวิทยาทานได้หรือว่าเก็บไว้ศึกษาได้นะครับ คลิปเล็กๆคลิปสั้นๆไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่เนาะ ให้ดูองค์จริงๆนะครับด้านหลังครับเห็นไหมครับ ดินกองนี่ชัดเจนมากนะครับดินเก่า เนียนมากดูเม็ดมวลสารครับเป็นไหมครับตรงนี้จะเห็นเยอะสุดเห็นไหมครับ เนาะ ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดติดตามครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูกันเต็มๆแบบนี้แล้วแต่คนท่านไหนจะพิจารณาแบบไหนนะครับ ส่วนตัวถ้าอยากได้ดูภาพแบบนี้ก็กดติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับในพระเครื่องคนศึก TK พระเครื่องคนไทยครับ ขอบคุณครับ